สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและสวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่เก้าเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งสำหรับ เด็กๆที่ จะสังเกตในเรื่องของอะไรลูก ในเรื่องของตัวเราใช่ไหมคะวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ อากาศเป็นยังไงคะ อ้าวไม่มีใครตอบคุณครูเลย อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ปลายทางแล้วคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะต้นทางของคุณครูไม่ตอบใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะสัญญาณของหน้าฝนก็มาสู่เรื่องของอะไรคะลูกเรื่องของวันสำคัญที่เราจะเรียนต่อใช่ไหมคะ เราเป็นชาวพุทธเราก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญและเราก็จะเห็นว่าช่วงหน้าฝนนั้นเราก็มีเรื่องราวของ ทางศาสนานะคะเด็กๆเองก็จะได้ร่วมกันทำบุญ นะคะพรุ่งนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนาก็คือวันอะไรคะ วันอะไรลูกเอาใครตอบคุณครูได้บ้าง วันอะไรคะ อ่ามีอยู่หนึ่งวันแล้ววันเข้าพรรษากับวันอะไรคะ วันอาสาฬหบูชานะคะซึ่งเราจะเห็นว่าเดือนนี้ สัปดาห์นี้แหละนะคะที่เด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมพรุ่งนี้ตรงกับวันที่สิบนะคะวันที่สิบเอ็ดโรงเรียนก็จะหยุดดังนั้นเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากันในวันพรุ่งนี้คุณครูได้นิมนต์พระ สงฆ์เก้ารูปนะคะจากวัดบุษยบรรพต แล้วก็ให้เด็กๆเตรียม เตรียมอาหารมาใส่บาตร ให้เตรียมอะไรบ้างคะ เตรียมอะไรบ้างคะลูก ข้าวสารอาหารแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็สิ่งที่เรา ขาดซะไม่ได้ก็คืออะไรล่ะ เทียนพรรษาใช่ไหมคะที่เราจะถวายผ้าอาบน้ำฝนเทียนพรรษานี่ก็เป็นเรื่องราวที่จะให้เด็กๆนะได้เรียนรู้กิจกรรมวันสำคัญแต่วันนี้ก่อนเรียนคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้ฝึกสมาธิสักนิดหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยเรียนแล้วเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติได้นะคะเด็กคนไหนที่ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามก็จะได้กับตัวเราเราเรียกว่าการทำความดีนั่นเองนะคะทำความดีนั้น ทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเราเกิดประโยชน์กับสังคมเราก็ควรจะร่วมกันทำเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนขึ้นนะคะปลายทางด้วยนะคะลูกปลายทางด้วย ผู้ชายรวดเร็วครับ จัดแถว ผู้ชายกลับหลังหัน ไม่เขียนแล้วครับ ผู้หญิงทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดแถวตรง เอามือจับเอวตัวเองไว้ เอามือจับเอวตัวเองไว้ดูสิ แล้วก็นิ่งนะคะอ้าวหายใจลึกๆหายใจเข้า หายใจเข้าไม่ต้องมีเสียงว่าสูดลมหายใจนะคะไม่ต้องเงยหน้าเราอยู่ในท่าปกตินี่แหละ หายใจเข้าแล้วก็ค่อยผ่อนหายใจออกนะคะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกแล้วก็เราก็นับใหม่ หายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับสองนะคะค่อยๆทำไปเราก็ฝึกอะไรคะ ฝึกสมาธิ ในการยืน ปลายทางด้วยนะคะ วันนี้เราฝึกสมาธิตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเด็กๆจะได้มีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้น การทำความดีได้กับตัวเรานะคะลูก ใครทำคนนั้นก็ได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้เห็นไหมคะ ทำแทนกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราร้องไปด้วยเคลื่อนไหวไปด้วยนะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับอะไรคะลูก ทับสองนะคะเป็นห้องเรียนต้นทางของเราเพื่อนๆปลายทางของเราเป็นอย่างไรกันบ้างทั่วทุกภาคนะคะเมื่อเช้านี้ดูข่าวทางภาคใต้ก็มีพายุมีฝนแล้วก็มี เหตุพายุนั้นเกิดนะคะเป็น ภัยพิบัติทางธรรมชาติดังนั้นเราก็ต้องเป็นไงคะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวของเราแล้วก็ข้อสำคัญต้องดูแลอะไรคะลูกดูแลไม่ให้เราได้รับอันตรายดังนั้นเด็กๆก็เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้หน้าฝนแล้วเราก็ดูแลสุขภาพของเราพร้อมกับ เตรียมอุปกรณ์กันฝนมาทุกวันนะคะ วันนี้เรามาต่อเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะครั้งที่แล้วเราเรียนถึงหลักธรรมทางศาสนาไว้ มีด้วยกัน สามข้อที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะใครตอบคุณครูได้บ้าง หลักธรรม โอวาทก็คือคำสอนใช่ไหมคะคำสอนที่สรุปเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามีด้วยกันสามข้อใครตอบคุณครูได้บ้างคะลูกข้อที่หนึ่ง ทำความดีเอามีเพื่อนตอบมาแล้วนะคะทำความดีเอาข้อที่สอง ไม่ทำความชั่ว นะคะเด็กๆสรุปออกมาแล้วทำความดีแล้วก็ไม่ทำความชั่วข้อที่สามทำไมคะ ทำจิตใจให้ผ่องใสเห็นไหมขึ้นมาคุณครูก็ให้เด็กๆฝึกสมาธิเพื่อ ทำให้จิตใจของเรานั้นนะคะ เรียบง่ายแล้วก็จิตใจของเราก็สบายสบายกายสบายใจเข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะคะวันนี้คุณครูขึ้นหัวข้อไว้ว่าวันสำคัญทางศาสนาก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้จากพุทธประวัติที่เราเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วตอนที่พระองค์ตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็คิดว่าจะเอาสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้นน่ะไปสอนใคร จะไปบอกเล่าให้ใครฟังว่ากว่าที่พระองค์จะตรัสรู้เรื่องราวของการเกิดของมนุษย์ทำไมต้องเกิดทำไมต้องแก่ทำไมต้องเจ็บทำไมต้องตายใช่ไหมคะเป็นอริยสัจสี่ดังนั้นเมื่อคิดแล้วพระองค์จะไปสอนใคร เมื่อนึกถึงพระอาจารย์พระอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือองค์แรกก็ เสียชีวิตไปนานแล้วก็เลยนึกถึงถึงใครล่ะ นึกถึงพราหมณ์ทั้งห้าเด็กๆดู ดูการ์ตูน ดี วี ดี ไว้ใช่ไหมวันนั้นใช่ไหมคะแล้วใครล่ะที่มีดวงตาเห็นธรรมคนแรกใครที่บวชในพระพุทธศาสนานะคะนั่นแหละจึงเลยได้เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นเอาไปดูภาพวันนี้คุณครูจะเล่าจากภาพก่อนแล้วเราก็ไปต่อ ในสไลด์ นะคะนี่ก็คือภาพ วาดขึ้นมาเพื่อให้เห็นถึงอะไรคะ ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะ ใช่ไหมคะแม้สมาธิที่เวลาเด็กนั่งสมาธิ มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็ฝึกสมาธิก็คือฝึกจิต ดูลมหายใจ จนกระทั่งเป็นไงคะชนะสิ่งสิ่งที่มาทำ ทำลายสมาธิจนเกิด เป็นสมาธิที่นิ่งแล้วก็สามารถที่จะเห็นหมดเลยว่า ทุกคนนั้น ยังมี มีอะไรคะลูกมีสิ่งที่เรายังตอบไม่ได้หรอกเพราะเรายังเป็นเด็ก คุณครูก็ไม่ได้เรียนมากมายแต่เราก็ศึกษาจาก